ก้อยสาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า มาจ้าเดี๋ยวก้อยสิอัปเดตบ้านสู่เบิ่งเนาะบ้านกับร้านค้าจ้า มาเดี๋ยวก้อยสิพาเข้าไปเบิ่ง กะปูกระเบื้องแล้วแล้วจ้ะกำลังตกแต่งภายนอกอยู่เนาะไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน ให้เบิ่งภายนอกก่อน กระเบื้องห้องน้ำก็มาแล้ว ทาสีข้างหลังรองพื้นไปแล้ว กระเบื้องห้องน้ำสีงามบ่จ๊ะ กระเบื้องห้องน้ำ อันนี้เป็นลายกระเบื้องในบ้านสีขาว เดี๋ยวก่อนสิให้เบิ่งข้างนอกก่อน อันนี้เป็นครัว เป็นบ้าน ต่อออกมาเป็นครัว เดี๋ยวให้เบิ่งหลังบ้าน ไปเดี๋ยวก้อยพาเข้าไปเบิ่งในบ้าน ก้อยบ่ได้มาเบิ่ง2 มื้อเพราะว่าก้อยไปเอาของอยู่ สระแก้วอันนี้ปูแล้ว ปูกระเบื้องเหลือสิ่ง กว้าง ในบ้านก็เรียบร้อย อันนี้ห้องเป็นห้องโถงจ้ะ เป็นฝ้า หลุม อันนี้ห้องนอน อันนี้ก็ เป็นกระจก ส่วนมากบ้านสิเป็นกระจกผลร้านค้าเฮาเดี๋ยวก้อยพาไปเบิ่ง ห้องน้ำ นี่เป็นอีกห้องนอนหนึ่ง ช่างมาทำอะไรหกใส่น้องนี่เนาะ ห้องนอนเป็นฝ้าธรรมดา ก้อยพาย่างเข้าไปเบิ่งข้างบ้านทางพุ้น นี่อีกข้างทางหนึ่งจ้ะ อ๋อ ทาสีอันนี้ ทาสี เขาเอิ้นว่าหยัง ทาสีตรงนี้แล้วเป็นสีเทา นี่ ตอนนั้นเป็นสีแดง ตอนนั้นเป็นสีขาว สีใหม่สีขาว นี่เป็นร้านค้าเฮา ใหญ่มาก อันนี้ก็เฮ็ดเป็นห้องนอนห้องหนึ่งเนาะ ไว้นอนเฝ้าของ ทางหน้านี่ก็สิใส่เป็นกระจก เป็นกระจกไปเลยจ้ะ แอ้มแค่ข้างหลังส่ำนั้นล่ะ ก็ให้เบิ่ง ก้อยเอาแอ่งมาไว้ถวาย เลี้ยงปลา อยู่บ้านเพิ่นเป็นบุญผะเหวดจ้ะ บ้านเฮากำลังสิทาสีแล้ว ไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าบ้าน ความคืบหน้าทาสีแล้วจั่งใด เดี๋ยวก้อยสิมาอัปเดตสู่เบิ่งเนาะ พู้นหอพักก็ยังบ่ทันได้ลงมือดอกจ้ะ ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะ สวัสดีจ้า